ผมใส่เบิดแล้ว
อืม
เอาไปปก
เกษตรผสมผสานดูแปลงแกสวยมากนะคะ
แปลงผักเบิดแล้ว
โอ้เขาต้องแต่งบ่คะนี่
ไผ่แก
ผมบ่แต่งมา2 ปีแล้วครับ
เอ้า
2 ปี3 ปีแล้ว
มันก็บ่
ปล่อยไว้จังซี่แหละ
อ๋ออันนี้มันบังเนาะแต่อยู่ข้างนอกมันก็จะ
ครับ
แต่ว่าพอเอาไว้ยังสิละงามอยู่ไว้
บ่เป็น
ครับ
ทับแบบ
เพราะว่า
ลมลื่นจอดรถเข้ามาเนี่ยโอ้ยบรรยากาศดีขนาด
ตอนเราอบรม
ที่นี่เขาขึ้นน้ำ
เนาะไม่ต้องไปทำเต็นท์เนาะ
นี่อยู่นี่เออไม่ต้องอากาศก็ดี
ไม่ต้องกางเต็นท์เลย
ผมยันแตหนาฝนท่านโอ้ปีนี้จนได้ผมปฏิเสธงานไป4-5
อ๋อเสียงลม
งานนะเพราะว่าช่วงฝนเร่งๆพระเจ้าจะมาดูงานมันสิปิดงบพอดีเนาะ
เหรอ อ๋อ
โอ้ได้ปฏิเสธหลายงานอยู่
เขาก็ยาก เขาก็ยากอยู่ว่า
อันนี้
ครับ
4 ปีเนาะพ่อแม่นบ่อันต้นไม้ของพ่อ
ครับผม ครับผม
4 ปีเองเด้อค่ะนี่
ซุ่มต้นน้อยนี่ปลูกที่หลังซุ่มต้นน้อยนี่มาสร้าง
ต้นบักใหญ่แล้ว ปีหน้าใช่ไหมแกที่แกจะเอาไอ้อันนั้นมาใส่
ไผ่อะไรนะสร้างมนต์บ่พ่อ
ครับนี่ไผ่สร้างมนต์ปลูก
อันแล้วน้ำอีหยังนี่
น้ำฝนครับ
มันคือบ่แห้ง
มันบ่แห้ง
อ๋อมันอยู่นี่
มันเป็นที่ลุ่มหรือเปล่าตรงนั้น
มันมีตาน้ำ
มันมี
ถ้าปลูกเผือกเด้
คือมันมีพยางข้างล่างครับตรงนั้น
มีพยาง เอาพอคุดบ่อข้างนี้ไว้พ่อ
โอ้ยหกเลยอาจารย์
แล้วแหนแดงยังเหลือบ่พ่อ
ก็ยังอยู่ครับผมบ่หลาย
อ๋อยังอยู่เนาะเออโอเค
ผมปล่อยลงให้หน้าเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง
โอเค
เขาก็งาม
เดี๋ยวจะตามไปดูการผลิตของพ่อนะคะ
อั นนี้ไผ่สร้างมนต์ปลูกวังช่วงเกี่ยวเขาแล้วช่วงเราที่เกี่ยวเขาปีที่แล้วช่วงเดือนนี้แหละ ปีที่แล้วเด้นี่
อันนี้ เอาพ่อนี่ต้นนี้อย่างนี้
สละครับ สละกำลังออกดอก
ป้า
นี่
ออกดอกพ่อต้องซอยมันผสมเด้
ดูดิ
ครับ
โอ้ต้นสละ
ต้องซอยผสม
อ๋อ
ปลูกไว้
มีต้น
ต้น
เบิ่ง
เดียวเหรอ
สละปลูกไว้เบิ้งมันนะพ่อ ปลูกไว้ให้เด็กมันดู
ตัวนี้เป็นข้อง โอ้ยน้ำหมดตัวนี้
ป๊าด โอ้แต่เนื้อสวยนะพ่อนี่
ครับ
งามด้วยนี่เนาะ
ครับ
ข้าวเดียวไหมใหญ่ใหญ่ใหญ่เร็วอยู่เด้นี่4
ไหนหอยปังแม่
ปีใหญ่ซ้ำนี่ไหม
จากนี้มันนี่ปลูกที่หลังมันได้ปลูกสามหลายต้น
แต่ว่าต้นสักพ่อก็มีน้ำ
ครับแม่น
พร้อม
ต้นสักนี่ ว่ามันต้นสักได้ปลูกเด้คือมันมีปลาสักอยู่แล้วนะครับ
มัน อ๋อมันปลิวมาบอกคะอ๋อโอ้นี่ต้นสักอยู่ตรงนี้
ครับปล่อยขึ้นธรรมชาติเลย
มันน่าจะปลิวมา โอ้นี่ก็ปลูกอันนี้
อันนี้เรื่องหอยปัง
โอ้เลี้ยงหอยโอ
ครับตัวนี้เป็นข้องหอยปังนะครับ
้ หอยปัง
หอยปังว่ามันหอยสลีตัวนี้
เลี้ยงหอยปังด้วยนะคะ
นี่ครับนี่หน่วยมัน นี่ครับหน่วยหอยปังนี่ครับ
โอ้นี่แม่มันบอก
นี่ครับหอยปัง
ที่เขาไปใส่ตำสมมันปะคะ
ครับผมคือหอยปังนี่มันจะเป็นหอยที่หายากแล้วนะครับกิโลละแพง
หายาก หอยปัง
นี่ผมจะขุดคลองนี่ต่อไปนี่แรงนี่แหละ นี่ผมจะขุดยาวลงหุ่นเลยคลองนะครับตัวนี้จะเป็นคลองเล็กๆคลองประมาณ
ตั้งใจว่าสิเฮ็ดอิหยังคะ
คือเฮ็ดเป็นคลองระบายน้ำครับเวลาน้ำมาเวลาน้ำหลากมันจะระบายปีนี้น้ำท่วมหมด
อ๋อ
นะครับบริเวณนี้ท่วมไปหมดเลย
ให้ระบายลงไปให้หน้ามันปะคะ
ครับผมระบายลงครับ
โอ้ข้างล่าง
ล่างเลย
แกเป็น
หินแสดงว่า
นาข้าวนะคะข้างหลังของแก
ใต้พื้นนี่มีชั้นหินแน่
ตัวนี้เป็นแหล่งน้ำหลักครับนี่
แหล่งน้ำหลักอยู่ตรงนี้
ครับนี่เป็นแหล่งน้ำหลัก
โอ้นี่ก็เป็นปุ๋ย
เนี่ยปั๊มน้ำตัวนี้ ผมสามารถ
น้ำลึกด้วยนะ
เฮา
ปั๊มน้ำตัวนี้นะครับ ผมสามารถ
อืม
ปล่อยเขาในสวนได้ทั่วสวนเลย
อืม
นะครับ
อ๋อนี่
นี่ ครับ
ปั๊มน้ำ
เสียงไว้
อืม
เด็กยามันหลายนะครับ
อืม
นี่ครับปั๊มตัวนี้ เวลาผมจะใส่ผมก็เดินสายไฟมาเสียบปุ๊บ
อืม
กันนั่นละเพิ่นเอามาสนับสนุน
นะครับ
ปล่อยน้ำอืม
เปิดว่า อันนี้เป็นของเกษต
ไปได้ทั้งสวนเลยอืม
เพิ่นน้ำปั้นสิไปพุ่น
อืม
รอาร์
อ้าวเหรอของอาร์
ครับของอาฟเตอร์กับเกษตรจังหวัด
อืม <laughs> เขาก็อยู่ด้วยกันกับเรานะครับ
อ๋อ อ๋อก็อาศัยอาร์ฟนี่ละหาแปลงให้
เออ อืม
ครับ
นั่น
หัวหน้าน้อย
หัวหน้าน้อยอีกแล้ว
ไม่นาน้อย ผู้ใดว่าหัวหน้าน้อย
อืม
บอกเลยเด้อว่าเกษตรทูตจิตหอดเลยเด้อ
น้ำลึกบ่คะพ่อนี่
ลึกอยู่ที่3 เมตรครับ
3 เมตรอืม
บ่แห้งบ่คะนี่
บ่ครับเพราะว่าผมใส่พลังงานแสงอาทิตย์ปล่อยลงมานี่
อืม อืม
เอ้า
อ๋อมีเอาสูบน้ำมา
นะครับ คือพลังงานแสงอาทิตย์ผมเนี่ยสามารถต่อตรงไปถึงพืชได้เลยแล้วก็เอาขึ้นมาไว้นี่แล้วก็ปล่อยออกจากตรงนี้ปล่อยน้ำสายอยู่เลยครับ
อ๋อ อืม เป็นระบบน้ำทั้งหมดเลยนะคะ
ออกพุ่นเลย
โดยใช้แสงอาทิตย์
นะครับ
เออน่าจะเลี้ยงผึ้งเลี้ยงอย่างใดนะ
ได้แต่ต้องมี
บ่เลี้ยงบ่
ว่าไปกิน
บ่ได้เลี้ยง เออน่าจะเอาคล้องเลี้ยงผึ้ง
อืม
ผมเลี้ยงไว้ทีหนึ่งแล้ว
อะ
อืม
มีคนมาปล่อยเหรอ
เป็นได้พึ่ง
ที่นี่มันมาอยู่แล้วแขกมาดูงานดูนะครับ
มันตื่น
มันตื่นติ
แล้วก็เปิด
เปิด
บ่กับไปว่างไว้ทางพี่แหม
<laughs> มันเลยหนี
เขาอยากเห็นไหมอาจารย์
อ่า
มันพุ่นมองเขา
เฮ็ดบ่ได้
ผู้ใดอยากเห็นก็มาเปิดจังสิไหม
อืม
คิดว่าอยากไปใช้
ครับ
โอ้
ทั้งคนเป็นเตาเผาถ่าน
อืมเตาเผาถ่าน
มาแต่มาสิเบ็ด
อ๋อฝั่งโน้น
ทั้งคนที่เป็นเตาเผาถ่านนะครับทั้งคนนี่
อืม
ที่ตั้งอยู่นั่นนำส่งคนใหม่ประมาณ100 กว่าลิตรนะครับ
โอ้
อืม
เออเขาผลิต
ผลิตเองครับ
ใส่มันบอลนี่ลงไปเนาะ
อืม
ครับใช่ครับใช่
แล้วเวลาเขามาดูงานพ่อก็ขายใช่ไหม
ขายครับ
อืม
ขวดละ10 บาทคุ้มขวดหน่อย
เออ ยังไม่ได้ถามเลยเขา
ไปถ่ายรูปไว้หน่อยน้ำส้มควันไม้เตาเผาถ่าน
ผลิตไอเนี่ย
เอเลี่ยอยู่หันแมนหมดนะครับนั่น
ไปถ่ายไว้หน่อย
น้ำส้มควันไม้นะครับ
อืม
มันสมควรไหม
อิ๋วไปจัดการ
เออ
ถ่ายไว้หน่อยถ่ายไว้หน่อย
ตรงนี้เป็นป่าไผ่หวานที่เก็บไว้นะครับ1 ไร่
อืมไผ่หวานโอ้ ไผ่หวานอีก1 ไร่อู้
ไม่อยากบอก
ที่เก็บไว้แค่นี้นะครับ
โอ้อืม อันนี้ก็เฮ็ดระบบน้ำให้พร้อม
มา บ่ค่อยได้ยางมาทางนี้เด้อค่ะ
อันนี้
เราดูแต่แปลงผักนะ ไม่ออกนอกเส้นทางนะพ่อเนาะ
ครับ
อันนี้คืออันพ่อเอาไม้มาไม้ใหญ่มาแซมไว้น้ำพร้อม
ครับผมนี่ปลูก
ตั้งใจสิ
วางแผนการ
แบบเดียวกันเลยกับแปลงนั้นนะครับ
อ๋อ
พอต้นโต
ก็ถึงจะเอาไผ่ออกอืม
ครับขึ้นอยู่กับว่า มันสถานการณ์มันเนาะ
ดูความเสี่ยงของราคาของ
อืมแต่ว่าไผ่หวานนี่ก็ราคาดีอยู่เด้อค่ะ ได้กินง่ายพร้อมเนาะ
บ่เคยตกราคาจักเที่ย ครับบ่เคยตก
กินสดยังได้
อันนี้ขายตลอดปี
กินสดได้ครับกินสดได้
อืมกินสดก็ได้
ไผ่น้ำผึ้งมานี่
ครับสดน้ำผึ้งครับ
อืม กิโลละ50คือกันนะวะเนาะค่ะพ่อ
มีคนมาเอ้ยพี่เล่
บ่
อ๋อลุงเลอยู่ตรงนั้น
เราเฮ็ดหยัง
ยางหรอก
อืม
ติดรถติ
แม่นค่ะ
อืม
เออมันก็สามารถบอกได้ว่ามีคนเขามา
แต่เดี๋ยวเออมันเก่งเนาะหานี่เนาะอืม
เอ๊ะกาก็ได้ห้องเลย ตัวนี้
โอ้มะละกอ
ของ ตัวนี้ผมได้น้ำสุบินมาสุบินคนที่เสียชีวิตแล้วนะ
อืม อ๋อที่เราเฮ็ดอินทรีย์อยู่อืม
ที่ผมมาเก่งๆน่ะเป็นเกษตรกรเก่งๆน่ะ
อืมอืมค่ะ
อยู่หนองบัวลำภูอันดับหนึ่งเลยเหรอเรา
อืม
ไฟซ้อแห่ได้น้ำเรามาเหลือแค่นี้
ช่อแฮ
อืม
นะครับ
มันสิเป็นแบบจั่งใดคะต้นมันคือน้อยแท้พ่อ
น้อมจะเขาจะขึ้นเป็นสีชมพูครับ
อืมติมันแซ่บแม่นบ่คะ
แซ่บหวานครับตัวนี้
บ่เคยได้ยินเลยเด้อค่ะนี่
นี่ทดลองปลูก
อ๋อ
ตัวนั้นเป็นไผ่หกครับนั่น
อืม
ไปขอเขามาได้กิ่งเดียวแต่ตาเดียว
อืม
เอามาซ้ำเอาตัดงามาแบบนี้ตัดงาแบบนี้แหละมาซ้ำเอา
หน่อเป็นสีชมพูเหรอเนื้อข้างในเป็นสีชมพูบ่
ขาวครับ
อ๋อเป็นสีขาว
จะหวานออกหวานครับ
อืมอืมอ๋อคือไผ่หวานอ๋อนี่เด้หน่อเขาเนี่ยเห็นบ่คะ
ครับ
อันนี้ขึ้นมา
อันนี้มันเป็นมันบ่ทันได้เป็นล่ำครับ
อืมอืม เริ่มมีต้นน้อยขึ้นมา
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นหน้าเขา
ตัวนี้เป็นพลังงานแสงอาทิตย์
อืม
นะครับของแปลงไงอ้อยเฮา
อ๋อนี่เป็นพลังงานแสงอาทิตย์ที่พอใส่สูบน้ำนี่แหละเนาะ
น้อยเย็น ครับผม
โอ้พลังงานแสงอาทิตย์จากสปก
อืม อืม
สามารถปล่อยจากนี้ไปทั้งคนได้เลย
อืม
อันนี้เป็นหน้าเขาครับ
อืม
ว่าขอหก
อันนี้เขา
ในหอมนินหอมนิ
หอมนิ่น
อ๋อนิน
นไหน
นี่แหละเขาหอมนิ่น
อ๋อนี่อ๋อที่ว่างานเดียวนะ
บอกครับคุณ
หลายอยู่เด้ของเราลายหนึ่ง
อ๋อปีนี้อ่ะปีนี้
เกือบไล่อะครับ
เขาของเราลายหนึ่งปีนี้
ก่อนหน้านั้นงานเดียวมันบอก
เออ
ผมดำร่องเดียวนี่แม่ร่องเดียวเงี้ยลงคุณบ่แม่นร่องนั่นน้ำเด้ร่องเดียว
อืม อืม
ครึ่งนึงนี่แหละ
อืม
ประมาณ10 มัดจ้านั่งดู4 ถุง
อ๋อ
อ๋อ
ปีถุงเรามาขยายปีนี้
ตรงนี้พ่อเลี้ยงอัน
ครับ ปลา
ปีนี้ก็
หอย
ครับ
เป็นไร่
อันนั้นอีกบ่อ๋อเลี้ยงหอยตรงโน้นแต่ตรงนี้เป็นปลา
ตัวนี้เป็นปลากับหอยเชอรี่ครับตัวนี้
อ๋อหางหอยเชอรี่อ๋อตรงนั้นเป็นหอยปังเนาะ
ไว้ให้เป็ดให้ไก่ลงเล่นน้ำ
อ๋อ
ปลาไหล นี่
อ๋อ
แต่ว่า มันน้ำล้นปีที่แล้วเนี่ยมันสิย่างซ้ำใด
มีทุกอย่าง อืม
น้ำท่วมท่วมไม่เบิดอาจารย์
ปีนี้แหละเนาะน้ำท่วมปีนี้แหละ
อืม
ครับ
ที่พ่อว่านี่น้ำท่วม
อืม
โอ้ยนี่ภาพยังผมมันลบถิ่มอยู่นี่ผมบันทึกไว้
นี่รวดไปทั้งคุณเลย เออต้องขอภาพพ่ออยู่นะ
อืม
น้ำท่วมนะตรงนี้ก็เพิ่งจะน้ำก็เพิ่งจะแห้งด้วยนี่
เออ ค่ะ
โอ้
ด้วยเขา
เดี๋ยวมันสิมีอันอ้อยคั้นน้ำนำแม่นบ่ของพ่อ
ลงหมด ครับครับเดี๋ยวภาพไปเบิ่งครับ
พ่อได้ขายแบบจั่งใดขาย
เพิ่งจะปลูกครับ
อ๋อเพิ่งปลูก
เป็นสมาชิกแปลงไงอ้อย
หวานก็มี
อืม
อันนี้ป้าผักหวาน
ขายลำขายให้ซุมที่เอาไปแปรรูปหรือเราขายข้าวจั่งใดคะ
ส่วนมากจะนำเขาไปแปรรูปในกลุ่มเนี่ย
มีคนมารับซื้อ อืม
ปลูกไว้คนละไร
อ๋อค่ะ
นะครับไว้สำหรับแปรรูปในกลุ่ม
โอ้ข้าวเลางามคักอีหลีเบิ่งจนว่าสิท่วมหัวนี่แหม
อาจารย์ถือกินบ่ได้กินหอมบ่
อืมหอมค่ะหอม
ได้กินหอมนะครับ
อืม แล้ว
ห
เกี่ยวมือพร้อมเดะนี่เนาะโอ้
น้าเขาอินซี่เนี่ย
เออค่ะ
ถ้าเขาเคมีมันจะบ่หอมแบบนี้นะครับ
แม่นอยู่ สุดยอดเลย อืม ข้าวหอมแล้วก็แบบต้นสวยมากสูง
เมื่อ นั้นปทจมาโอ้พ่อได้กินข้าวได้กินหอมข้าวคนวะ
มันก็อินทรีย์นี่ละ
อืมหอมหอมใช่
ครับนี่อินซี่ 100%เลยครับตัวนี้
แล้วมันจะแบบว่าต้นใหญ่
อินทรีย์แบบกอมืด
เวลาเฮ็ดปุ๋ยผมก็เอาลงมาผสมปุ๋ยอยู่นี่นะครับ
<laughs> บ่น่าเชื่อนะว่าอินทรีย์นะเพราะต้นงามแรง
เบิ่งห่วงแต่ละห่วงครับ
แม่น ต้นงามมากนะคะ
เต็มดี
อุ้ยระหว่างแถวในอั่นในคันนานี่เราก็บ่ได้ปล่อยทิ้งเด้ เราก็หาต้นไม้
ไม่พยุงครับนี่
มาปลูก อยู่ตรงคันนาเราพร้อม
แม่นเบิด
มีกล้วยมีไม้พะยูงแม่นบ่คะ
ไม่พยุงครับ
ไม้พะยูงแล้วก็ไม้สักนำ
อันนี้
เออ
นี่หอมนินอีกคือกัน
นี่หอมนี่ โอ้นี่ก็สวยด้วยนี่โอ้
นี่มีไฮเดียวนี่แหละหอมนินกับอัน
อืม
ยูบีนเดียวนะครับ
ตีก็ได้
โอ
ประมาณไร่นะครับ
้
นอกนั้นก็เป็นของเขา
สมบูรณ์แฮง
กับของพ่อ
ครับ
อืม
นี่หลังผมไปถึงต้นไม้สุดนี่เลย
อืม
อ๋อแล้วถัดไปของไผ
ลงไปหันเป็นของหลานผมเนี่ยมันเป็นถนนเนาะ
อืม
ข้างล่างที่มองเห็นเสาปูนอยู่นะ
อืม
เป็นถนนนะครับ
ตรงนี้ก็สุพรรณบุรี50
ครับ
โอ้
ตัวนี้มองงามน้ำตัวอาจารย์
โอ้ซำนี่ก็งามอยู่เด้ค่ะ
ผมปลูกไอ้
ดูช
พฤษภา
อบที่ว่าแกทำต้นไม้ไว้ตรงคันนาอะไรอย่างนี้แหม
อันนี้
แล้วแกก็ไม่ปล่อยทิ้ง
ไม่พวกนี้
มีไม้ใช้สอยไง
ผมปลูกปี 53นี่
อืม
53
ครับ
เอาไปใส่ได้แล้วนี่เนาะ
เออนั่นลืมบอกเบิ่งตัวอยู่ไหหน้ามีเด้แหนแดงผมปล่อยเบิ่งลงไหหน้าเนี่ย
เออ อ๋อแหนแดงมีแหนแดง
ครับ
เอาพี่จอยถ่ายรูปไว้หน่อยนะแหนแดงในนาข้าว
ผมจะปล่อยแหนแดง
เขามีแหนแดงพร้อม
ลง มาเลี้ยงในหน้าเขาเด้
อืม บอกถือคนว่ามันอยู่ทางไหนจอย
ไม่ยางเนาะ
โอ้เขาลมไปทางเดียวกันเลยเนาะ เป็นระเบียบขนาดเลย <laughs> รู้เรื่องขนาดเลยลมไปทางเดียวกัน
อันนี้นอนรอเขาเอิ้น
เออนอนรอ
อืม
อันนี้ข้าวนอนรอ
อืม
นอนรอเกี่ยวเมื่อยแท้
รอเกี่ยว
ใช่ดอกปีนี้เพิ่นลงแขกกันเกี่ยวนะครับ
อืม
เออจับกลุ่มกันเกี่ยวประมาณ 5-6 แปลงนี่ละคน
อืม
มันก็เลยสิดียักน้อยหนึ่งว่าหนึ่งใส่เหล่าโท่ไว้
โอ้เฮ็ดแล้ว
ถ้ากินต้มไก่ทับ
เอามาชิมบ้างเนี่ย
มันต้องใส่เหล่าโท่ไว้วันที่ประมาณวันที่ 15ถึงวันที่20นะครับ
นี่ผักแก
อาทิตย์หน้าตัวนี้
โอ้ผักแกก็สวยเด้อ
ครับ นี่แปลงผักที่เตรียมไว้
นี่อ้อยแกก็ขอ GAP
ผมว่าจะปลูกมือวันที่10นี่ผักที่อยู่ที่ผมยกแปลงไว้หั่นครับ
อ๋อ เตรียมไว้แมันบ่คะ
ครับนี่ผมจะเฮ็ดเปียงตัวนี้
อันนั้นก็ของพ่อบ่คะเพิ่นเฮ็ดอีหยังอยู่หั่น
เฮ็ดอยู่นั่นมันของอันแม่กำนันเพิ่นปลูกหญ้าครับ
อ๋อ อ๋อปลูกหญ้า
ครับ
เอาน้ำบ่ท่วมแล้วบ่
บัวครับ
มันระบายได้อยู่เนาะ
ครับระบายลงหุ่นเลย
อ๋อนี่
นี่แหละสาเหตุที่ผมได้เฮ็ดเคมีอยู่เนี่ยหนึ่งสิ่งแวดล้อมเฮาเพิ่นก็ปลูกหญ้าปลูกหยังเลี้ยงงัวเนาะ
อืม เออๆรอบข้าง
บ่สามารถให้สารเคมีได้นะครับ
เออ
เกิดสารเคมีเฮาไหลไปถือของเพิ่นยังสิเกิดความเสียหายฟ้องร้องกันได้ร้องเรียนกันได้นะครับผมได้ป้องกันตรงนี้นำนะครับ
อืม อืม แต่ว่าของพ่อ บ่ได้พ่อขออินทรีย์อยู่แล้วบ่แม่นติ
ครับตัวนี้ขอแล้วครับ
อันข้างๆทางที่ติดเพิ่นเป็นถนนนั่นบ่
จากนั้นไป ก่อนที่ไปถึงแปลงเพิ่นประมาณ5 เมตรครับ
อืมเป็นถนนเป็นท่าเป็นอันขั้นร่องอืม
ยกร่องไว้ซื่อครับ ยกร่องไว้ซื่อ
อ๋ออืมอืม
เป็นแนวของเฮานะครับบ่ได้ไปเบียดของเพิ่น
ที่จริงถ้าเป็นได้อะพ่ออาจจะหาอ้อยหรือหาหยังไปปลูกก็ได้
กล้วยครับ
เออกล้วยก็ได้เออเออ
ผมจะลงกล้วยนะครับ
พอลงกล้วยเพราะว่าถ้าได้
เนี่ยผมลงมาฮอดนี่แหละ มาบ่ฮอด
คือพอให้เฮ็ดเลยเด้อค่ะเพราะว่าถ้าขอ100%นี่มันต้องมีแนวกันชนค่ะ มันต้องได้มันต้องปรับเปลี่ยนก่อนถ้าบ่ซั้นเราสิบ่ได้ร้อย
แต่ว่ามันกว้าง ดีอย่างหนึ่งอยู่ของเพิ่นมันคือของเพิ่นนั่นมันบ่ได้ใส่สารเคมีแล้วปลูกหญ้าเลี้ยงงัว
อืมอืม เพิ่นกับเรานี่ไผสูงกว่ากัน
ของเพิ่นต่ำกว่าน้ำเฮาไปหาเพิ่น
อ๋อของเราสูงกว่าเนาะเออแต่จั่งใดเราก็ต้องได้เฮ็ด
ครับมีแต่น้ำผมไปหาเพิ่น ครับ
นั่นล่ะค่ะแนวกันชน โรงเรือน
ตั้งนี้เป็นแปลงผักนี่แหละที่พื้นที่1 ไร่ผมไปฮอดพุ่นฮอด
อืมค่ะที่ว่าพ่อเฮ็ดผักเนาะอืม
ตาค่ายพุ่น ครับ ที่นี่จากโรงเรียนขึ้นไปนั่นผมอยู่ให้ลูกปลูกอ้อยแบบเดียวกันนี่แหละ
อืมค่ะค่ะ
นะครับ
คั้นน้ำนี่เนาะ
ครับผม
โอเค
ก็คือปุ๋ยที่ผมใส่ก็จะมีขี้ไก่
ถือว่า อืม
นะครับ
ชมตะกแตนหน่อย
แล้วก็ ฟางขี้งัวแล้วก็ขี้ตั๊กแตนนะครับ
ชุดใหม่บ่แม่
อืมเอาขี้ตั๊กแตนพร้อม
ไปเบิ่ง
ชุดใหม่โอ้ยมาบ่ทันเด้อค่ะ
อ๋อ เออแม่เราชวนไปเบิ่งตั๊กแตนแล้ว
เอา ก็ดีมีแต่ครัวอยู่นั่นล่ะท่านได้ครัวนั่น
มาบ่ทันชุดใหม่
อ๋ออิ๋วเอามาทอดซื้อนำเรามาทอดกินนะ
ไป ทอดสู้กินดอก คั่ว
ขายกิโลละเท่าใดพ่อตอนช่วงนี้
ช่วงขายผมขาย400ตลอดครับ
อ๋อ
ขาย400โลละ400ตลอด
อืม โลละ400โอ้แล้วมีมันพร้อม
เก็บไว้มีแต่ขี้ตั๊กแตนกับขี้งัวครับ
มีมันเทศด้วย อันนี้เป็น
เอาไว้เฮ็ดปุ๋ยอย่างเดียว
นี่แหละนี่ตัวนี้พ่นดินนี่สบายเลย
มีรถไถพวน
อันนี้ผักหอมแดงนี่
เออนี่
อันนี้เราอันนี้ก็มีปัวมาให้เราอีก
หอมแดง
แล้วหอมแขกที่ว่าสปกจะให้ปลูก
ผมวันนี่พุ่นเหรอครับ
เหลือบ้าน
ไปดูตั๊กแตนของพ่อกันนะคะ
อันนี้หอมแดงไปถึงเทิงหนึ่งจากนั้นไปหันเป็นหอมแดง
อืม
หอมแดงที่อาจารย์ยังก็มาจาก ทรงศักดิ์โคสาบ่
อืม
มาจากสารคามเพิ่นเอามาฝาก
โอ
นี่
้
โลนึงได้ฮอดหลักนั่นนะ
อืมเอาหอมแบง
ครับ ของอาจารย์ทรงศักดิ์โคสาเพิ่นเอามาฝาก เนี่ยมีตั้งแต่ปุ๋ยเลยอาจารย์
อันเป็นตาเล่ามาให้เราอยู่ผู้ใดเอาหยังมาให้เราก็เฮ็ดหมดเอาโลด
นี่ครับนี่ขี้ตั๊กแตนปุ๋ยดีๆนี่เองครับ
โอ้เอาปุ๋ยขี้ตั๊กแตน
เนี่ยแม่นวัด
เอานี่มีขาด้วย
ขี้ตั๊กแตนครับมันเปียกตั้งแต่ฝน
ป๊าดคือยิ่งใหญ่อลังการ
อย่าถ่ายภาพกว้างเด้ออย่าถ่ายภาพกว้างเด้อ
เป็นโรงเรือนโรงเรือน
เต็มแล้วครับอันนี้บ่เบิดไปนี่
โรงเรือน
ป๊าด
ประยุกต์ใช้ให้มันเข้าทันสถานการณ์
ป๊าดโถคือใหญ่แท้ คืออลังการงานสร้างแท้
เกี่ยวละเกี่ยวนึงกับประมาณ30 ถึง
โอ้
40 โล
ป๊าดแล้วแม่เก็บยังไงป๊าดบักหลายหนึง
โอ้ยตอนมาพอตัวนี้ใหญ่แห่งคักคัก
โอ้เยอะมากเลยโอ้
ตอนนี้มันหาตะบอ
มันตัวน้อย
นี่เพิ่งออกมาครับ
อ๋อเราไม่เอาไส้เขามาให้มันนั่นไข่
มันแข้งไข่ครับ
อู้เยอะมากเลยนะคะเนี่ยดูดิ กระโดดยุ่งยังยังยังอยู่ป๊า
ครับขี้ตั๊กแตนนี่ครับ
ด เบิ่งเสียงเบิ่งเสียง เฮ้ยมันคือมีหลายรุ่นแท้แม่
อู้หู
ตัวใหญ่ก็มี อ๋อมีตัวน้อยตัวใหญ่บ่กล้าเข้าไปได้นี่
อาจารย์ไพฑูรย์
อ๋อ
อาจารย์ไพฑูรย์มันเอาไปให้ปลากินที่ว่า
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ดีอันนี้ขี้ตั๊กแตน
โอ้ยดูเสียงดูดิดูดิ เยอะมากเลยนะคะ
เอาไปลง
อีกโดนบ่คะแม่สิได้เก็บถ้าตัวซ้ำนี่แล้ว
ผมให้เพิ่นให้อาจารย์ตรวจเบิ่งมื้อนั้น
อ๋ออันนี้คือแม่เอาหยังให้กินน่ะ
เข้าไปได้ครับพอเข้ามาเลย
เอาหญ้าบ่เป็นหยัง
เข้าไปเลยมันยางหนีเอง
บ่ ญาติเหยียบมัน
เหยียบมันเข้าไปเลย
ยาตายเลยนะคันใส่หลาย
มันเต้นหนีเองของมันดอก
ได้อยู่ค่ะ สุดยอดนะคะเนี่ย
สุดยอด
ลกสลัดเฮ็ดอีหลีเนาะโล่งบักใหญ่หนึ่งเลยเอาแบบอิสระเสรีขนาดเนาะขอกใหญ่ๆสิเนาะ
โอ้ครับ เคยได้ภาพตัวใหญ่ไปอยู่ครับ
โอเคนะคะ
อันนี้ภาพตัวน้อย
อันนี้รุ่นที่เท่าไหร่แล้วแม่นี่จักรุ่นแล้ว
คุณแม่มองหน้ามา
รุ่นที่สาม
แม่หันหน้ามาดูครับ
อ๋อรุ่นที่สามแล้วนะคะ
หนึ่งสองสาม
เรายังไม่คิดราคาตั๊กแตนแกนะคะ ตอนนี้ รุ่นที่แล้วได้เท่าใดแม่
รุ่นที่แรก
ได้จักบาท ได้จักหมื่น
9,000
9,000โล่งนี่ทั้งหมดเลยเก็บพร้อมกัน
จ้า เก็บพร้อมกัน
โอ้สุดยอดเลยได้ขึ้นกายเครื่องแล้วเนาะ
จ้าลงทุน1,000
เออได้มา9,000
จ้า
กิโลละ400 บาทนะคะเปลี่ยนจากโล่งปลูกผักมาเพชรตั๊กแตนได้หลายกว่าอีกแล้วนี่เนาะเลี้ยงดีกว่าอีกโรงเรียนแกสุดยอดนะคะ